สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาลูกทัวร์ของผมมา กินข้าวเที่ยงครับที่ร้านพร้าวครับพร้าวคาเฟ่ครับ ก็อยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ ก็ทางเดียวกับทางที่ไปวัดบางพระวัดหลวงพ่อเปิ่นนั่นแหละครับ พอเดินเข้ามาภายในก็จะเจอนี่แหละครับมะพร้าวครับเป็นมะพร้าวแห้งครับคงตั้งเอาไว้เป็นเอกลักษณ์ของร้านครับร้านพร้าวคาเฟ่ครับตามทางเดินก็จะมีต้นดอกไม้หลากสีครับสวยงามครับเพื่อเพิ่มสีสัน ริมร่องน้ำตรงนี้ก็มีครับ ดอกไม้สวยๆ ส่วนจะเป็นดอกอะไรผมนึกชื่อไม่ออกสักกันครับ พอเราเดินไปเรื่อยๆครับข้ามคลอง ก็จะมี grass field ครับ สนามหญ้านั่นเองครับ <laughs> แล้วก็จะมีเถียงนาครับหรือว่ากระท่อมครับปลูกเรียงรายสองข้างทางครับ ก็จะถ่ายให้ดูเป็นแบบภาพสามร้อยหกสิบเอ็ดองศาไปเลยครับ สังเกตดูร้านอาหารทุกวันนี้ครับก็จะสร้างบรรยากาศแบบนี้ขึ้นมาครับเป็นคล้ายๆเลือกสวนไร่นาครับ ก็จะมีคลองเล็กๆครับข้างล่างก็จะมีปลาสีเทาๆน่าจะเป็นปลาหมอนิลสีส้มๆน่าจะเป็นปลาทับทิมครับกำลังว่ายอ้าปากชะเง้อคอยผู้ใจบุญมาให้อาหารครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสะพานยื่นลงไปในน้ำครับ แล้วก็จะมีหวายคล้ายๆรังนกครับวางอยู่ตรงปลายสะพานครับ น่าจะเอาไว้สำหรับให้คนมาถ่ายรูปครับ มีแชร์หรือว่าเก้าอี้อยู่ข้างในนะครับนี่ครับ ส่วนริมฝั่งคลองทางนู้นครับขวามือน่าจะเป็นห้องน้ำครับ ส่วนตรงนี้เป็นซุ้มดอกไม้ให้เดินลอดไปครับ เพื่อเข้ามายัง สนามหญ้าครับที่มีต้นมะพร้าว ขึ้นอยู่หลายต้นครับ ดูแล้วก็บรรยากาศ หญ้าเรียบๆครับน่าเอาเสื่อมาปูแล้วก็ ก่อกองไฟ หากบหาเขียดมาย่างกินครับ <laughs> ส่วนศาลาตรงนี้น่าจะเป็น ที่ให้มานั่งถ่ายรูปครับ นี่ครับมุมมองของสนามหญ้าครับมีต้นมะพร้าวขึ้นครับ ลายล้อมไปด้วยลำคลองครับเหมือนเป็นเกาะ เล็กๆครับ ส่วนฝั่งนู้นที่มองเห็นไกลๆครับ น่าจะเป็นสวนมะลิของชาวบ้านครับ นี่ครับมาร้านพร้าวก็พามาชม มะพร้าวสดๆครับมะพร้าวน้ำหอมอยู่บนต้นเลยครับดูกันแบบใกล้ชิดแบบหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว
มันไม่ค่อยของตาของตามันแจ้งตา
ไปเป็นห้าคุณท่านกับวับนะ เออกินกินกินเอาแล้ว ที่นี่ชื่ออะไรนะเล็กเท้า
พาวคาเฟ่
ตอนแรกหนูไปอันนั้นเจอ
กัน
เวลาทำงานก็เหมือนย่องเบาครับ แต่เวลากินก็ยังกับเล่นกังฟูครับ มือให้ไขว้กันไปหมดครับ
น้ำตำอร่อยสงสาร
ส้มตำไม่เคยกินเลย ต้องลองดู
ลองนี้ปลาร้าลองไหม
อืม
แพ้เปล่าดูดิ แพ้ไหม
ผื่นขึ้นแบบคันยิบยิบ
นั่นนะ มากินส้มตำ
เออ
ก็ใช้ได้
อืม
อร่อย
ส้มตำอร่อย
ที่กินปลาแดก
ไปตอนไหนเรามาเราแวะแล้วแม่เนาะ เราไม่รู้กับแม่
ห้าร้อยจะยังคิดแล้วพอดีถ้าเกิดเอาไปเลยนะเอาไปอะไรไปเทิร์นร้านมัน ร้านบอกเอาไปห้าร้อย
เรายังไม่กินเนี่ย
เดี๋ยวส้มตำไป
แต่ต้มยำอร่อย
ส้มตำอร่อย
เมื่อเช้าเราก็ต้มยำกระดูกหมู
วันนี้ใครจ่ายตังค์นะ
แก
โบให้ใคร
อะไร
แหละนั่งหัวโต๊ะ
นั่งหัวโต๊ะวะ
อะไร
โบใครนั่งหัวโต๊ะวะ
อืม
เดี๋ยวกินเสร็จขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บ
เออ
อืม
แกแหละนั่งหัวโต๊ะ น้ำตาลมันไม่ได้กดตังมาใช่ไหมแก
อะไร
เงินไม่มีเลยเนาะ
เฮ้ย หนูว่าจะเลี้ยงจริงอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ไม่ว่าจะเลี้ยงอ่ะอ่ะ เพราะเขาโอนโอนไว้เหรอ
สงสาร สงสารเขาจะเลี้ยง
โอ้ยรู้จริงเหรอ
เออ
กำลังจะสดมันยกเข่าปุ๊บ
ดูนะ
จะเลี้ยงแกก็
หัวหอมป่ะ
รีบเลี้ยงเดี๋ยวฉันแก้
เออ
ไม่มีแรงมากิน
อืม เอายังไม่ได้พูดเล่นเพราะเมื่อคืนอ่ะ
นี่ไม่ใช่เขาเขาเขาขาอ่อนต้ม
อืม
มีสองตัวแกอด
ฮะ หนูไม่กินหอยแมงภู่
จริงเหรอ
อืม หนูเป็นโรคไม่กินหอยแมงภู่ อืม อีกตัวหนึ่ง
หาแบบนั้น อันนี้มันนิวซีแลนด์บอกไม่ใช่เนาะนิวซีแลนด์เปลือกมันไม่เลอะอย่างนี้
เนาะ เละเทะมากเลย
น้องซันไม่กินขนมจีนเลยยะ
แต่แป๊บนึงโอ้โหแค่นี้มันก็อิ่มแล้วเนี่ย ร่ม เขามีร่มกลางมันร่มไม่เห็นกันฝนแล้วหรอ งั้นเดี๋ยวลองดูเมนูได้ไหม ได้ อันนี้สั่งก่อนไหมหรือว่ายังไม่เอา
ยังนะยังกินอยู่
งั้นยังไม่ยังไม่ต้องเอาก็ได้
เออเออ
โอเคค่ะ นี่ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ไม่ได้กินเหลือนะ
ถ้ากินหมดอะเต็มกันอยู่เถอะ
อืม อืมแมงวัน
นี่ต้องราดอย่างนี้
อืม
ที่ไปเขย่าอ้อมกันอาหารก่อนนะไม่
ไม่ได้อ่านเลย อืมนั่นแหละนั่นแหละ แพนไปแพนไป
ฉันกลับก่อน
อ้าวแล้วแกไม่ตักใส่จานเลยเขาใส่จานมา
ไม่
อร่อยมากเลย
แต่มันมันมันเขาสอง
เด็ก อืมเนื้อ
เนี่ย
ตักดิ
มันเนี่ย
มัน
มันเป็นอะไร
แต่ว่ามันไม่หวานมันไม่หวานเกิน
อืมอร่อยมากเลย ไม่รู้ก่อน
ทานตักแล้วกินดิ
ไม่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 
นี่ต้องใส่ชุด
หนูอร่อยทุกอย่างอ่ะ
อร่อยบอกแต่ว่าอร่อยบอก
แม่อะ อร่อย
อืมจะแบบเอาความคิดตัวเองได้ไงเรา
อืมอืม
แม่จะอยู่หน้าแม่เค็มแม่ปลื้มอ่ะ
อืม แป้งเขานุ่มเนาะแป้งเขาไม่ร่วนอ่ะ
จะอิ่มอ่ะ หลา อ๋อเขามีทางเยอะจัง
เอาตรงนี้เนาะ จะขอพอดีป้าขอดอกไม้ได้ไหมขอดอกไม้
ได้ค่ะ
เมื่อกี้เขาบอกให้
ขโมยไปเลยถ้าขโมยมันจะขึ้น
เอาแล้วขโมยเอาก็ได้ป้าขโมยเอานะ
มันจะเป็นงาม
เดี๋ยวก็ไปเผลอของเขาเหรอ
มีน้ำแข็งสี่แก้วนะคะตำถาดหนึ่งเนาะแล้วก็มียำรวม มีต้มยำ มีข้าวเปล่าเอ้ยข้าวเปล่าสองแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งนะคะ
เข้าใจ
แล้วก็เค้กมะพร้าวหนึ่งลูกนะคะหกร้อยเก้าสิบห้าบาท
ข้าวเหนียว สองอะ
อะไรแม่
ข้าวเหนียวสองข้าวเหนียวหนึ่ง
ข้าวเหนียวสองข้าวเหนียวสองข้าวสวยสองนะคะ
ข้าวเหนียวสอง
ข้าวสวยสอง
ใช่ค่ะ
เขาแบบ
ทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบห้าบาท
อีกหน่อยสิ
เดี๋ยวเอาบิลมาให้ดูอีกทีนะคะ
แกก็ใส่รองเท้าไปสินั่นน่ะตรงนั้นสีแดงนะ ใส่รองเท้าไป
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ไม่ต้องเอาถุงหรอก ถือไปงั้นเลย
แล้วหมวกเขาไม่ใส่หรือไม่สบายแน่นี่หนังหนานะแม่แกเนาะ
นะ
อ๋อเข้าใจนะพอละ แค่นี้ก็เดี๋ยวก็ต้องถอนที่แม่ไปถูก
จะขโมยเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขาบอกให้ขโมย
เออ
เขาบอกให้ขโมยมันจะได้เกิดดี
อืม
อ่ะขโมยไปเลย
ดีจริงๆถ้าถ้าเขาคิดตังค์เพิ่มก็แสดงว่าแกนั่นแหละต้นเหตุ
ถูกไหม
สองข้าวสามมะพร้าวหนึ่ง
ถูกไหม ถูกต้ม
ถั่วต้มหกเก้า
หนูไม่ต้องเอามาแล้วลูกเดี๋ยวป้าทานอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ หกเก้าห้า
ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับสวัสดีครับ